โอเคครับผมก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ Overjup เอ็กซ์ ดี ครับผมจึ๊กรูก็วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ NaverZ ครับผมเป็นแนวสายฟาร์มนะผม เหมือนแบบ ฟาร์มชนชนเซตเติมอะไรประมาณเนี้ยแบบ ใครสายฟาร์มหน่อยก็ของฟาร์มก็อาจจะมีราคาครับผม นี่ครับตัวละครก็ประมาณนี้เลยทุกคน เฮ้ยมีตัวเด็กน้อยด้วยว่ะอย่างเท่เลยครับทุกคนคลิปหน้าผมอาจจะเอาตัวเด็กน้อยไปแกล้งคนก็ได้นะครับผม ผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับผมเซิร์ฟนี้ผมสาเอ่อตัวละครเนี่ยสามารถขายให้กันได้ด้วยนะครับผม อย่างเช่นอ่า อย่างเช่น ผมมีใบ skin ตัวละครอ่าตัวละครนี้ครับผมเมสซี่นะอย่างเช่นผมมีตัวแบบใบ skin ตัวละครเมสซี่ แล้วทีเนี้ยใบตัวละครเมสซี่ผมอาจจะอยู่ในช่องนี้แต่ทีเนี้ยเมื่อผมว่าจะแบบเอออยากขายรหัสหรืออยากเลิกเล่นหรือลาแบบไปฟาร์มมาแล้วได้ตัวละครครับผมก็เอาใบ skin ที่เราได้เมื่อกี้ไปสามารถขายให้คนอื่นได้ครับผมก็แบบว่า หารายได้จากเซิร์ฟนี้ด้วยนะผมว่าน่าเล่นมาก แล้วก็สมัครใหม่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีของเล่นนะครับสำหรับของแจกก็ประมาณนี้เลยผมโล่ แม็กยานี่ครับพื้นฐานเลยนะผม ก็เป็น นี่ครับในร้านค้าก็ประมาณนี้เลย ส่วน map ก็จะมี map map พวกสาย พี วี พี มีให้ยิงครับผมลงกันเรื่อยๆเลยครับผม แล้วก็ map ฟาร์มเนี่ยคนเพิ่งมาฟาร์มกันแล้วผมสองคนเพิ่งเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับย้ำนะ แล้วก็ map หนึ่งหนึ่งเนี่ยมีให้ครับผมเอาไว้เจอคนปากดีฮะ เดี๋ยวที่เนี้ยผมจะ พาไปลองฟาร์มดูว่าจะเป็นไงไปดูกัน อันนี้ครับผมเป็นเอ่อ รายละเอียดในกล่องฟาร์มก็จะประมาณตามภาพนี้เลยครับผมอยากให้ทุกคนลองมาเล่นดูครับผมจะได้รู้ว่า อันมันน่าฟาร์มจริงๆครับผมโอเคครับผมถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผมบอสสามตัวนะครับทุกคน รีบดูตบได้ไหมขอ ตบทะลุมิติไอ้สา เดี๋ยวผมจะลองยิงบอสดูตัวหนึ่งสองสามตัวนี้ผมว่าจะได้อะไรบ้างไปดูครับ ได้เงินครับผมเฮ้ย เฮ้ยช่วยช่วย มันเกี่ยวครับมันขี่บอสมันขี่รถชนบอส ลูกปืนหมดครับทุกคนแป๊บนึง เฮ้ย ทุกคนผมได้กล่อง กับ เอ็ม หนึ่ง ด้วยเฮีย ล้ำ ผมจะฆ่าเขาได้เดี๋ยวผมจะฆ่าเขาดูครับผมว่าจะได้หรือไม่ได้ รอรอเขาเลยเผลอครับผม แตกโอ้โห ผมได้กระเป๋าด้วยทุกคน ผมต้องรีบฆ่าเขาแล้วผมต้องดิ้นนะครับผม ไปแล้ว โอเคครับผมก็อยากจะพาไปเปิดของอยู่ safe zone นะผมแล้วก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ไปเซิร์ฟไหนว่า safe zone โอเคครับผมก็ถึงใน safe zone ที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ จะเปิดดูว่าในเนี้ยกล่องฟาร์มที่ผมฟาร์มมาเมื่อกี้ได้อะไรครับผม โห ล้ำ โห
อยากดวลหน่อย
รับ
อยากยิง
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
กันว่ะ
ผมเมื่อกี้เขาผมยิงเขาแล้วเขาแบบ เหมือนแบบเหมือนแบบตามมาเอาของคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นแบบท้าไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองท้าไปเลยคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับทุกคน
เลือกเลยครับ เลือกเลย โอเคครับได้อ่านให้ครับ
โอเคเราได้แบบทำการแบบรอบวกเลยครับเดี๋ยวเราเก็บกระเป๋า ไปครับทุกคนลุย เฮ้ยมันยิงคนไหนวะมันอยู่บ้านนี่มันอยู่บ้านหน้าเฮ้ยยิงยิงยิง มันอยู่หน้าผมนะทุกคนลุย ผมจะใส่เลยแล้วกัน เฮ้ยเซตฟาร์ม โอ้โหผมได้โอ้โหดูท่าตาย อย่างล้ำ ท่าตายอย่างเท่ ผมได้สไนมันด้วย ท่าตายอย่างเท่ไม่รู้ว่ามันตายแบบไหนเมื่อกี้อย่างเท่ เดี๋ยวผมยิงมันอีกรอบหนึ่งไปดูทุกคน นี่ผมได้สไนว่ะผมตื่นเต้นว่ะทุกคน เรามาเล่นซบนี้ดูครับจะรู้สึกว่ามันตื่นเต้นขนาด เออ
หมาสีแมงเอ้ยห่าแดกดาก
เอา กูตายอย่างนี้อ่ะเฮ้ย ถ้าตายอย่างเท่ทุกคน
ไปหนึ่ง ไปหนึ่ง ไปหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
แตกอ่ะหนึ่ง
มันปากดีว่ะทุกคน ผมต้องจัด เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ละ ต้องจัด เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ละ ผมขอคีย์มาก่อนละกัน ขอเจอกันเจอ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 โอเคครับทุกคนโลภผมหมด ขอ ไม่รู้ว่าผมจะโดนอัดตัวตายหรือเปล่า โอ้โห
แมงเอ้ยห่าแดกดาก
เฮียตาย ไอ้เฮีย โอเคครับผมก็จะทำการแบบรอบสุดท้ายแล้วนะผมจะได้ถ้าผมยิงทำนายเขาแตกเนี่ย ผมจะดิดเลยทุกคน โอ้ยโดนทุกคนไม่โดน ชาร์จตูดแตกกระโหลกผมได้สไน ทุกคนผมได้สไน ทุกคน ผมได้สไน ผมได้สไน ทุกคนผมได้สไน เดี๋ยวผมได้สไนว่ะผมตื่นเต้นว่ะ เฮ้ยผมตื่นเต้นนะทุกคน เฮ้ยคือทางผิดกูลบกูลบ กูลบผมจะดิดแล้วนะครับผมได้สไน โอเคครับ ใครที่อยากจะเล่นก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม ก็เซิร์ฟ NaverZ ครับผม เป็นแนวฟาร์ม ชนเซตเติมนะผมประมาณนี้นะ ผมได้เซตยืนมาสองกระบอกกับสไนป์เลยทุกคน โอเคผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ให้ผมเป็นกำลังใจครับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย